หลวงคุณสมบัติผัวน้อยคุณสมบัติเมียหลวงคุณสมบัติเมียน้อย
เออ เอาผัวหลวงก่อนผัวหลวงก่อนเอา
อันนี้ผัวหลวง บักโกยตอยบักโคยอ่อนบักนอนคูนบักขุนแข็งบักแข้งบักเข่าบักเดาบ่ดีบักสีบ่เก่งบักเด้งบ่ไหวบักไข่แต่นอนบักสอนบ่จื้อบักมือบ่นิ่มบักยิ้มบ่เป็นบักผีบ่อยากบักปากบ่คูนบักมูนบ่หลายบักขายขี่นาบักดาแต่เมียบักเลี้ยบ่มีบักดีแต่เมาบักเอาแต่เล่น
สิบเก้า
เมียน้อยเมียน้อย เอาเอา
เอาเมียหลวงเมียหลวงวันนี้เมียหลวงเมียหลวง
เอา
เมียหลวง
เมียหลวง
ผัวน้อย
สิ
เมียหลวง
เอาผัวน้อยก่อนเอาผัวน้อย
เอาเมียหลวงกันเนาะ
เอาเมียหลวงก่อน
ผัวผัวหลวงกับผัวน้อย
เอออันนี้เมียหลวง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 เอาเมียหลวงเออเมียหลวงเมียหลวง
เมียหลวงผัวหลวง เมียหลวงสิ อีหีหลมอีน้มแล้วอีแขววองอีท้องไล่อีตายยากอีดากย่านอีมาหัวใจอีใส่บ่ตีอีเข่งบ่อุ่นอีหุ่นบ่เก๋อีเอบ่ขึ้นอีเอิญบ่จ๋าอีขาบ่เป็นอีเห็นแล้วเบี้ยอีเสียบ่กะแรง
ว้าย
เสียมากแล้ว เอาผัวน้อยมานี่เอาผัวน้อย
เอาผัวน้อยผัวน้อยผัวน้อยมาดิผัวน้อยผัวน้อย
ฮ่าฮ่าฮ่ามันหยาบไปว่าแม่
เออบ่เป็นหยังเออเขาแค่เขาเอาอยู่นี่เขาเขากินซื้อกินเรียบร้อยแล้วเอาเอา
แม่น้อมบ่เคยเบาหยาบ แม่บ่เคยเบาหยาบแม่บ่เคยเบาหยาบดอก
เออผัวน้อยผัวน้อยผัวน้อย
ผู้ค่อยแข็งผู้แห้งดีผู้สีดูผู้หูหนักผู้ซักผ้าผู้หาเงินผู้เอิญง่ายผู้ใจบ่อันผู้ขันมีแห้งผู้ดังบ่แข็งผู้แห้งบ่อึดฟืดตลอดเวลาขาลูกเดียวเจียวบ่คืน
เออเอาเมียน้อยเมียน้อยมาดิเมียน้อยเมียน้อย
เอาเมียหน่อยเมียหน่อย
ผู้อ่อนออยดีโอ้ผู้ออยผู้ออยเก่งผู้เด็ก
เบาไปเลย
เอาเอาไปรถเอาไปรถเอา
สีชมพูต้องอายเบาไปเลย
เออ
จะเบาขึ้นกัน
เออเอา
มันจับบ่ได้
เอาขึ้นก่อนก่อน
ผู้ออยดีผู้หีหัดผู้ฟัดกวดขึ้นผู้ตื่นแต่เศร้าผู้เว้าบ่ยากผู้ด่าคนกลมผู้น้อมคนเกียงผู้เสียงคนหวานผู้งานคนคล่องผู้ท้องคนขาวผู้พ้าวเสน่ห์ผู้เอกะงามบ่ถามกะจ๋าสู้นขากะข้างอ้า
ฟังไปเด้อคนได้